สวัสดีครับผมธนกรภูมิจิตรโฟร์ CoolKids ครับ
สวัสดีครับอัธวุฒินทองโจ๊กไอศครีมครับผม
ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการเหตุการณ์บ้านใครนะฮะประจำวันเสาร์ที่ สามสิบ เมษายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะฮะ
นี่ไง
วันเสาร์สี่โมงเย็นฮะ
สิ้นเดือนแล้ว
สิ้นเดือนแล้วเฮียอะไรนั่งอยู่ที่นี่มายังไม่ได้ไปไหนเลยเนี่ย
เอ้ยนี่เปลี่ยนสูตรนะเนี่ย
เปลี่ยนสูตรแล้วเหรอ
เออเป็นสูตร
เฮ้ยไม่เทปที่แล้วก็สูตรนี้
เอาเหรออ๋อเทปก่อนหน้านี้นี่หว่าเปลี่ยนสูตร
เออเปลี่ยนสูตรตั้งแต่สี่เทปที่แล้วสามเทปที่แล้ว
เพราะว่า เพราะว่าอันเนี้ยสูตรมันบาง
อ๋อ
บางอันนั้นสูตรแม่งหนาร้อน
อ๋อ
แล้วก็ไอ้เสื้อเฮียนี่ก็ออกมาไกลซะเหลือเกิน
เฮ้ยมันเป็น
ไอ้นี่ก็เต๋อไง
feel แบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นไงโชว์
อันนี้มันก็ทำเต๋อเหลือเกิน
เออโชว์มาเนี่ยมัน feel ญี่ปุ่นญี่ปุ่นเขาเรียกโชว์เขาเรียกว่า shirt collar
นี่ถ้าเป็นระยงระยางแบบบางเนี่ยเป็นแบบท่านหลอดแล้วนะ
สปอนเซอร์นะฮะยังคงสามารถเข้าได้นะฮะทำมาจนถึงเทปที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้แล้วยังไม่มีสปอนเซอร์เลยเพราะฉะนั้นนะฮะคนดูที่คอมเมนต์ดูอยู่ข้างล่างนะครับผมอีกนิดเดียวเท่านั้นจะเปิดขึ้นบัญชีให้บริจาคกันละ
เออ
<laughs> เอางี้อันนี้พูดตรงๆเลยนะถ้าเกิดลูกค้าดูอยู่นะไหว้ละส่งแค่
เออ
product มาก็ได้ส่งของมาก็ได้อ่ะโอเคฮะอย่าเพิ่งพูดไปถึง อี พี สิบห้าฮะ อี พี สิบสี่ ให้รอดก่อนครับผมมาเริ่มต้นที่ข่าวแรกครับมาฮะข่าวนี้ครับ ดับเบิลยู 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 ดอท นิวส์วันไลฟ์ ดอท คอม นะฮะประจำวันที่ เจ็ด พฤศจิกายนปี หกสี่ นะครับข่าวนี้นะฮะเป็นข่าวที่ทะเลาะกันระหว่างเพื่อนฮะ
เอ้าทำไมอ่ะ
คือมันเป็นเรื่องที่ผมพูดเลยว่าอันนี้เนี่ยเพลงเพื่อนเจ็บฉันก็เจ็บของ ดี ทู บี ต้องขึ้นมา
เอาเหรอ
ถ้าหากว่าเพื่อนเจ็บฉันก็เจ็บเพื่อนเจ็บฉันก็เจ็บเหมือนกันว้าวว้าว
แต่ แต่เพลงเนี้ยมันไว้ใช้ไว้ใช้ร้องตอนเรียน
ทำไมอ่ะ
เพื่อนจบฉันไม่จบเพื่อนจบฉันไม่จบ <laughs> อ่ะข่าวมีอยู่ว่า
<laughs> ไม่รู้แม่ ข่าวนะฮะเป็นเรื่องกับเพื่อนทะเลาะกันนะครับข่าวนี้นะฮะเกิดขึ้นที่ประเทศไต้หวันนะครับผมกับเมืองไทจงนะฮะเรื่องมีว่านาย เอ ครับซึ่งเป็นทำหน้าที่เป็นพนักงานรักษาความปลอดภัยไปเห็นว่านาย บี ซึ่งเป็นพนักงานรักษาความปลอดภัยที่อยู่ในกะเดียวกันเนี่ย
อืม อ่ะฮะ
อู้งานฮะแต่วิธีการอู้งานของเขาครับคนปกติเนี่ยเวลาอู้งานเนี่ยก็จะอู้งานไปเล่นเกมอู้งานอ่านหนังสือหรืออู้งานทำนู่นทำนี่ทำนั่นอันนี้ไม่ฮะ
นอนเหรอคนนี้
ไม่ฮะไปชักว่าวฮะ นายเอเห็นนายบีชักว่าวอยู่เฮ้ยเฮียมึงแม่งอู้งานไอสัตว์รับไม่ได้นายเอมึงวิ่งเข้าไปซัดหน้านายบีเปาะล้มลงไปนอนอยู่ข้างนอก
อืม อืม เออ
แทนที่ว่าตัวเองจะหยุดอะไรก็ตามไม่หยุดฮะชักต่อชักต่อ
อืม ชักต่อ
เมื่อเห็นเมื่อเห็นดังนั้นนะฮะเมื่อเห็นดังนั้นฮะนายเอนายเอเห็นดังนั้นว่านายบีแม่งไม่ยอมหยุดซัดต่อเนื่องฮะก็เลยเข้าไปชกกัน
อืม อืม ชักต่อ
ชักต่อก็เลยเข้าไปชกกันปุ๊บนายบีแม่งก็เลยเปลี่ยนจากจับหำมากำหมัดต่อยหน้ากันไปแต่สิ่งที่เหี้ยที่สุดคือระหว่างที่แม่งซัดกันอยู่นั้นนะฮะ
ได้ เออ
แม่งไม่ได้ดึงกางเกงขึ้นครับผม ก็คือแม่งก็คงถอดกางเกงกันอยู่อย่างนั้น
เดี๋ยวตามภาพนี่คือแม่งออกไปต่อยกันนอกป้อมยาม
<laughs>
และกางเกงก็จะอยู่อย่างนั้น เอาเข้าจริงๆนะเว้ย
ถูกต้อง
ถ้าต่อยเงี้ยถ้าพี่พี่คนนั้นน่ะ
อ่า
ชักอยู่นะ
อ่า
แล้วแตกใส่มือป้ายหน้าแม่งเลย แม่งเจ็บกว่าโดนต่อยเยอะ
เขานะฮะก็ชกกันไปชกกันมาชกกันไปชกกันมาจนทั้งสองฝ่าย
อืม อืม
ลงไปกองกับพื้น
อืม
อ่ะแล้วก็หยุดขึ้นมามีปากเสียงกันเล็กน้อยแล้วก็แยกย้ายกันออกไปซึ่งผมการันตีได้เลยว่านายบีอ่ะแม่งชักว่าวต่อแน่นอนซึ่งพอเหตุการณ์เกิดขึ้นไปต่างๆนานาฮะคลิปมันก็ถูกเผยแพร่เผยแพร่ปุ๊บเรื่องนี้เนี่ยก็กลายเป็นที่วิจารณ์วิพากษ์วิจารณ์ตำรวจก็เลยเข้ามายุ่งนะฮะว่ามันเกิดคดีอะไรขึ้นมาหรือเปล่าทางฝั่งนายบีผู้เป็นผู้ชักว่าวนี่แหละเขาก็ออกมาเปิดเผยฮะว่าเหตุผลที่เขาช่วยตัวเองในระหว่างเวลางานเนี่ยเป็นเพราะว่าเขาเครียดกับความโศกเศร้าที่เกิดขึ้นฮะเพราะเขาเนี่ยเพิ่งเสียคุณย่าไป
อืม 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 อืม
มึงเสียย่า มึงแก้ความเศร้าด้วยการชักว่าว
เดี๋ยว <laughs> ย่าตายเฮียเครียดชักว่าวดีกว่า
เหตุการณ์ทั้งหมดหลังจากเกิดขึ้นมาฮะ
อืม
นาย เอตัดสินใจยื่นใบลาออกแต่นาย
อืม
บี ผู้ที่ชักว่าวอยู่ยังคงทำงานที่เดิม <laughs> น้องๆหนูๆที่ดูอยู่นะครับถ้าเกิดน้องๆจะโดดเรียนหรือจะอู้งานก็ชักว่าวซะนะครับผมอ่ะขอบคุณ
เฮ้ยไม่ใช่สิอ่าน้องถ้าคนไหนอยากชักว่าวก็ชักว่าวให้เสร็จที่บ้านนะฮะ อย่าไปทำที่สาธารณะหรือไปทำที่ทำงานเลยนะครับ เพราะเรื่องนี้พี่ว่ามันเป็นเรื่องส่วนตัวเว้ยเป็นอ่าความชอบรสนิยมของซึ่งกันและกัน
อืม ใช่
อ่าเราไม่ห้ามกันอยู่แล้ว
จบไปเรียบร้อยนะครับผมกับข่าวข่าวนี้นะฮะต้องขอบคุณที่มาจาก ดับเบิลยู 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 ดอท นิววันไลฟ์ ดอท คอม ด้วยนะครับผมขอบคุณครับข่าวนี้ฮะมาจาก ดับเบิลยู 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 ดอท ไฮไลท์ ดอท กระปุก ดอท คอม นะฮะประจำวันที่ ยี่สิบห้า มกราคม ปี หกห้า ฮะข่าวนี้ผมว่าเป็นข่าวที่จะว่าน่าเศร้าสลดก็น่าเศร้าสลด
ยังไงฮะ
แต่จะว่าน่ายินดีก็น่ายินดีนะฮะข่าวนี้ครับผมเกิดขึ้นที่ประเทศญี่ปุ่นนะฮะเมืองโยโกฮาม่าเวลาประมาณ สี่โมงเย็นฮะเจ้าหน้าที่ครับได้รับแจ้งว่ามีชายอายุราว สี่สิบถึงห้าสิบ ปีตกลงมาจากดาดฟ้าของตึกที่สูง ห้า ชั้นฮะใครเห็นก็ว่าไม่รอด
อืม
รอดฮะสาเหตุที่เขารอดพี่
ยังไงอ่ะ
เรื่องมันมีอยู่ว่าตึกที่เขากระโดดฮะลองดูภาพครับผมปึ้งเป็นตึกแบบนี้ฮะ
อืม อ่าเป็นซอกเล็กๆไง
อ่าเป็นซอกตรงกลางใช่ฮะจังหวะที่เขากำลังจะกระโดดครับผมพี่นึกออกไหมคือไทยเนี่ยเรามีไทยมุง
อืม อืม
ญี่ปุ่นเนี่ยก็มีญี่ปุ่นมุงเหมือนกัน
ยังไง
ญี่ปุ่นมุงก็ตะโกนฮัชิโกโตะซึ่งแปลเป็นว่าเฮ้ยดูแล้วตรงนั้นน่ะมีลุงกำลังจะโดดลงมาทุกคนมาดูแล้วคนที่อยู่ในตึกนั้นแม่งก็ได้ยินไงสิ่งที่เกิดขึ้นครับลุงแม่งไม่ฟังคุยทั้งนั้นกระโดดลงมาปั๊บมีชั้นอยู่ชั้นหนึ่งผู้หญิงอายุประมาณสี่สิบกว่า
อืม
ชะเง้อหน้าออกมาดูเหมือนกันแต่ชะเง้อออกมาเยอะเกินไป
อืม อืม
ไอ้ลุงเนี่ยโดดลงมาปุ๊บโดนป้าก่อน
เดี๋ยวบอกว่าลุงขี่คอป้าลงมาข้างล่างอีกที
ไม่คิดภาพป้าแม่งชะเง้อมาท่านี้
เออ
ปั๊บลุงแม่งลงมาปั๊บใส่ป้าอย่างนี้ปุ๊บป้าแม่งพลิกลงไปด้วยกันสองคนคุณพี่ผู้หญิงคนนี้เนี่ยพี่ผู้หญิงวัยสี่สิบปีเนี่ยอยู่ประมาณชั้นสี่ตกลงมาครับผมระหว่างที่ลงมาฮะยังไม่พอฮะมีคนไงญี่ปุ่นมุงไงมีผู้ชายคนหนึ่งอายุประมาณสามสิบฮะเงยหน้ามองอยู่เฮ้ยเขากำลังลงมาแล้วกำลังลงมาแล้วกำลังลงมาแล้วแม่ใส่แม่ง
อืม อืม บก
เรียบร้อยสามดอกเรื่องที่น่ายินดีที่เกิดขึ้นนะฮะไม่มีใครตายจากเรื่องนี้ครับผม
เฮ้ยโอเคชั้นห้านะ
เอ อสาเหตุที่เขาไม่ตายเนี่ยมันไม่ได้เป็นเพราะว่ามีการรองรับแต่อย่างใดแต่เขาโดดลงมาไอ้ช่องที่เขาตรงมาพี่เขาไม่ได้โดดมาทางฝั่งที่เป็นถนนเขาโดดฝั่งที่เป็นซอกตึกมันก็มีสายฟงสายไฟสิ่งกีดขวางเต็มหมดเลยทำให้เขาไม่เป็นไรแค่แขนหักเท่านั้นเองเจตนาของลุงเนี่ยที่เขาไปให้การกับตำรวจนะฮะคือเขาต้องการจะฆ่าตัวตายเพราะฉะนั้นนะฮะถ้าเกิดใครที่รู้สึกว่าชีวิตดาวๆอยู่หรืออะไรแบบเครียดๆอยู่นะฮะให้โทรหนึ่งสามสองสามอ่า
อืม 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 เพราะว่าเขามีทีมงานที่รู้จริงคุยเขาได้ทุกเรื่อง
ถูกต้องครับผมอีกวิธีหนึ่งถ้าเกิดสมมติคุณรู้สึกว่าคุณเริ่มเครียดเริ่มจะซึมเศร้าเริ่มอะไรแล้วให้ลองชักว่าวชักว่าวชักว่าวดูนะฮะแบบยามคนแรกนะครับชักว่าว
อืม <laughs> เออไอ้เหี้ยเดี๋ยวก่อนนะไอ้คนแรกเขาก็แก้วิธีเครียดนะคนนี้ก็แก้วิธีเครียดแก้กันต่างกันนะ
เออ เออคนนี้คือคนนี้ผมว่าถ้าเกิดรู้จักกับยามคนเมื่อกี้นะไต้หวันกับญี่ปุ่นไม่ได้ไกลกันมากถ้ารู้จักกันหน่อยนะชักว่าวจบเลย
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวนะนั่งอยู่คนละมุมห้องจุดบุหรี่สูบเอายังอ่ะ เอาเอาแล้ว
ขอบคุณนะฮะ ดับเบิลยู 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 ดอท ไฮไลท์ ดอท กระปุก ดอท คอม ด้วยนะฮะสำหรับข่าวชักว่าวแบบเอ้ยไม่ใช่ข่าวคนตกตึกแบบนี้นะฮะ มาที่ข่าวนี้ฮะที่มาของข่าวนะครับผมจาก ดับเบิลยู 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 ดอท แคทดัม ดอท คอม ประจำวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมปี หกสี่ นะฮะ
ครับ
ข่าวนี้นะครับผมเป็นข่าวเกี่ยวกับการออกเดทฮะข่าวนี้นะฮะเราไม่สามารถระบุประเทศได้นะครับผมแต่เป็นทางฝั่งของยุโรป
อือฮึ
ที่เขาเอามานะครับผมข่าวนี้นะครับเป็นข่าวที่หญิงสาวรายหนึ่งฮะได้ออกมาเล่าถึงประสบการณ์เดทแรกของเธอผ่านทาง TikTok ครับโดยที่เธอบอกว่านี่คือเหตุการณ์ที่เธอไม่มีวันลืมฮะเรื่องมันเกิดขึ้นเมื่อตอนที่เธออายุ
อืม
สิบแปด ปีฮะเธอได้เจอกับหนุ่มบ้านรวยคนหนึ่งในแอปหาคู่ฮะ
อือฮึ
หลังจากนั้นครับเธอก็ได้เชิญเขามาที่บ้านครับผมและนั่นก็คือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมดนะครับผมซึ่งในเนื้อข่าวนะครับเขาเล่าว่าตอนเขาอายุ สิบแปด ปีเนี่ยเขาเจอหนุ่มผิวขาวบ้านรวยคนหนึ่งเลยพามาที่บ้านครับผมซึ่งตัวเขาเองเนี่ยไม่เคยเจอกันมาก่อนก็คือเป็นการแบบนัดเย็ดแล้วแหละพูดตรงๆ
อ่ะ
เขาก็บอกนะฮะว่าตอนนั้นเนี่ยมันโง่มากชีวิตฉันเศร้ามากฉันไม่คิดจะทำอะไรแบบนี้มันเป็นสิ่งที่มันโง่มากๆและเมื่อชายหนุ่มเนี่ยมาถึงบ้านฮะทั้งสองเนี่ยก็ได้เริ่มพูดคุยกันนู่นนี่นั่นแล้วเสร็จปุ๊บนะฮะเอ้ยแต่ผมว่าฝั่งยุโรปอาจจะไม่ใช่อย่างนั้นนะเขาก็มันมันง่ายกว่าเราหน่อยนึง
อืม
ก็คืออาจจะแบบอ่ะเฮีย
ก็พร้อมอ่ะพร้อม
เรียบเรียบร้อยแล้วก็อาจจะถามว่าเฮ้ยมึงโอเคยังเราโอเคแล้วนะอ่ะไปเลยแล้วกันเตรียมปุ๊บเข้าห้องนอนปั๊บกำลังจะซัด
เออ ซัดกันเลยเออ
ยังไม่ทันซัดพี่จังหวะดูดปากนัวเนียดูดดื่มมือเนี่ยจับนมแล้วล่ะ
เออ
จู่ๆฮะเขานะฮะก็ตกใจครับผมเพราะว่าผู้ชายคนนั้นฮะตะโกนขึ้นมาอย่างสุดเสียงว่าอ้า
ทำไมอ่ะ
ผู้หญิงก็ตกใจดิพี่เฮ้ยเป็นไรวะเป็นไรวะเป็นไรวะอ๋อหรือเป็นตะคริวสักพักฮะก็มานัวเนียกันต่อแต่จังหวะที่นัวเนียกันอยู่งั้นฮะจมูกได้กลิ่นเหม็นตุ่
อาจจะมีอะไรตายอืม
ๆดูไปดูมาดูไปดูมาปุ๊บหันกลับไปที่เตียงปั๊บแม่งมีขี้อยู่กลางเตียงปึ๊บไอ้ผู้ชายคนนั้นขี้ใส่เตียง หลังจากที่เขาเห็นขี้บนเตียงครับพี่
อืม
ผู้ชายคนนั้นแทนที่จะทำอะไรก็ตาม ไม่ทำอะไรเลย หันมามองหน้าผู้หญิงด้วยสายตาปกติ แล้วก็บอกว่า เออ นั่นน่ะ ขี้กู
ขี้เราเองอะ
yeah that's my poop ยังไม่หมดฮะ เพราะหลังจากที่ไอ้หนุ่มเนี่ยสารภาพความจริงฮะ ผู้ชายคนนี้เนี่ยเขาก็ถามหาผ้าเช็ดตัว
อย่าบอกนะว่าจะเอาผ้าเช็ดตัวไปเช็ดขี้เขา
หึเอามาอาบน้ำอาบนงอาบน้ำอะไรให้เรียบร้อย อาบเสร็จปุ๊บ แม่งใส่เสื้อผ้าปุ๊บสตาร์ทรถกลับบ้าน ทิ้งขี้บนเตียงเหมือนเดิม
แล้วใช่ไหม
และและสิ่งที่เหี้ยกว่านั้นคืออะไรวะผู้หญิงอ่ะแม่งก็ตกใจพยายามจะไปเขาเรียกว่าพยายามจะ
เออ อืม
message หาแม่งต่อ Tinder
อืม
ไม่ทันไอ้เหี้ยนี่บล็อก
เอ้าไอสัตว์ ขี้ใส่เตียงเขาแล้วก็บล็อกเฉย
ไอ้เหี้ยน่าสงสารมาก
เหี้ย
เพราะฉะนั้นนะฮะ ใครที่ดูอยู่คิดว่าจะขี้ที่ไหน อย่าขี้บนเตียง ไปขี้บนพื้นได้ ไม่เป็นไร
อะไรมา
ขอขอบคุณมากครับจาก ดับเบิลยู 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 ดอท แคทดัม ดอท คอม ครับผม มาที่ข่าวนี้ฮะ ที่มาของข่าวมาจาก ดับเบิลยู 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 ดอท อีดูคาบลา ดอท คอม นะครับ ข่าวนี้นะฮะ เป็นข่าวเกี่ยวกับไรเดอร์ฮะ
อือหือ
ไรเดอร์ส่งของนะฮะ ข่าวนี้นะฮะ เกิดขึ้นที่ประเทศสิงคโปร์นะครับ โดยมีนายสยาสวิฮาลิฟขออภัยนะฮะถ้าเกิดอ่านผิดนะ คุณฮาลิฟนะฮะเขาเป็นลูกค้านะครับ ซึ่งในขณะที่เขาเนี่ยไม่ได้อยู่บ้านฮะกลับมีกล้องวงจรปิดแจ้งเตือนว่ามีอะไรสักอย่างเนี่ยกำลังเคลื่อนไหวที่หน้าบ้านเขาอยู่ฮะ
อือหือ
พอเขาเปิดโทรศัพท์มาดูฮะ ก็พบว่าเป็นไรเดอร์ที่มาส่งของบ้านเขาเองครับ
อืม
แต่สิ่งที่ไม่ปกติอยู่ตรงนี้ฮะไรเดอร์ฮะแทนที่จะส่งของปกติครับผม ดันเต้น moonwalk แบบไมเคิลแจ็คสันอยู่ที่หน้ากล้องบ้านเขาฮะ ปั๊บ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 เต้นเต้นนู่นนี่นั่นเขาก็เลยนะฮะเอาคลิปที่ได้จากไอ้กล้องวงจรปิดของเขาเนี่ยอัพลงชาวเน็ตนะครับแล้วก็บอกว่าเฮียกูทนไม่ไหวจริงๆ มันหยุดขำไม่ได้นะฮะเขาก็ได้โอนทิปให้ไรเดอร์ไปอีก สามสิบ ดอลลาร์สิงคโปร์ก็อีกประมาณ เจ็ดร้อย กว่าบาท แต่บทสรุปสุดท้ายครับ มาค้นพบทีหลังฮะว่าตัวเจ้าของบ้านกับไรเดอร์เขาเคยเป็นเพื่อนกัน
อ๋อ
เขารู้จักกันอยู่แล้ว กูก็เลยปั่นๆไปหน่อยสักนิดนึง
อ่ากวนตีนนิดนึง
อ่าอ่ะข่าวนี้ก็จบเพียงเท่านี้แล้วกันนะฮะ ขอขอบคุณที่มาของข่าวนะครับ
ครับผม
จาก ดับเบิลยู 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 ดอท อีดูคาบลา ดอท คอม นะครับผม ซึ่งไม่เคยได้ยินชื่อเว็บนี้มาก่อนในชีวิตนะฮะครั้งแรกจริงๆครับผม
ครับ
เรียบร้อยครับผมกับวันนี้เหตุการณ์บ้านใครของเราครับผม ใครนะฮะ มีเหตุการณ์บ้านคุณหรือบ้านใครก็ตามอยากบอกคอมเมนต์บอกด้านล่างนี้ได้เลยนะฮะ เราพร้อมจะเอามาขยี้ให้ทุกคนได้ดูกันอย่างแน่นอน
บอกได้เลยพวกเราจะเล่าข่าวทุกทุกทั่วมุมของโลกนี่เป็นไงยิ่งใหญ่
ก่อนจะจากไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้นะฮะ แล้วกด subscribe ช่อง Cool Kids ที เอช ไปด้วย แล้วก็อย่าลืมกด subscribe ช่อง Joke iScream ไปด้วย
ครับผม
จะได้ไม่พลาดดีๆนะฮะสองช่องลงคลิปไม่เหมือนกันนะ คนละเวอร์ชั่น
อืม
พูดเลยว่าสนุกคนละแบบ
อ่า
ลองดูกันได้ลองดูกันได้ แล้วก็สุดท้ายนี้นะฮะ สปอนเซอร์นะฮะ เทปหน้าเราจะไม่มีวางละ เพราะว่าเขินเขินเขินสี่เทปไอ้เหี้ยเอ้ย
เขินเขิน ห้าเทปแล้วเออ
แต่ก็ถ้าเกิดเข้ามาแล้วก็จะดื่มอย่างนี้ให้ฮะไปเจอกันคลิปหน้า เอ้ย คลิปหน้า คลิปหน้าไม่ต้องอย่าเพิ่งไปดูคลิปอื่น ไปดูเทปเก่าๆ เพราะว่าบางคนเพิ่งมาดูใหม่ ไปดูเทปเก่าๆเราปั่นชิบหายทุกอัน
ครับ ได้ อ่ะ สัปดาห์นี้สัปดาห์นี้ก็ต้องขอลาไปก่อนครับเจอกันใหม่กันสัปดาห์หน้าครับและวันนี้พวกเราไปละสวัสดีครับ